กลางดึกคืนหนึ่งที่วัดเงียบกลางป่า มีเด็กสองคน เจี๊ยบและจุก แอบถือโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิป เพราะได้ยินเสียงประหลาดนอกกุฏิ
เฮ้ย ถ้าถ่ายติดผีจริงๆ เอาลงคลิป TikTok ไป คลิปนี้คงทะลุล้านวิวแน่นอน
แต่ยังไม่ทันจะเจออะไร เจี๊ยบก็สะดุ้งโหยง เหลือบตาไปเห็นบางอย่างในความมืด แล้ววิ่งป่าลาบกลับห้อง จุกที่กำลังยืนงง ยังไม่ทันได้ตั้งตัว จู่ๆก็มีเงาบางอย่างโผล่ออกมา พร้อมกับเสียงกระซิบแห้งๆ
เห็นแล้วแล้ว
จุกแหกปากร้องลั่นสะเทือนไปทั้งวัด เจ้าอาวาสสะดุ้งตื่นพากันออกมาดู ก็พบว่า จุกได้นอนคว่ำหน้าอยู่หน้าศาลา พอจับพลิกตัวขึ้นมา ลูกตาทั้งสองข้างของจุกก็ถูกควักหายไป เจี๊ยบที่กลับมาทีหลังก็หน้าซีดเผือก และรีบบอกไปว่า ผมว่ามันเจอ ผีสับปะรดครับหลวงพ่อ เจ้าอาวาสงง
ผีสับปะรดอะไรของเอง
เจี๊ยบจึงเล่าว่า ตอนเดินมาด้วยกัน เขาเห็นอะไรแวบๆว่ามีเงารูปร่างประหลาด มีหลายตาเต็มหัว ลักษณะคล้ายผลสับปะรด แต่เคลื่อนไหวเร็วผิดมนุษย์ เจ้าอาวาสนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆว่า
ตั้งแต่ข้าอยู่วัดนี้ก็ไม่เคยเห็นผีอะไรแบบนั้นนะ เอ๊ะแต่จะว่าไปพักนี้ก็แปลกๆอยู่ มีศพไร้ญาติถูกควักลูกตามาให้เผาบ่อยขึ้นเรื่อยๆเลย
จากนั้นเจ้าอาวาสก็วานให้ลุงสัปเหร่อจัดการต่อ ลุงจืดเข้ามาจัดการศพจุก ในขณะที่ทุกอย่างเงียบสนิท ลุงจืดก็พึมพำออกมาว่า
ฮ่า เกือบไปแล้ว ไอ้เด็กนี่มันสอดรู้สอดเห็นไม่เข้าเรื่อง
จากนั้นก็มีสายเรียกเข้าจากมือถือของลุงจืด
ครับ ส่งมาอีก4 ศพเหรอ อืม ได้ เดี๋ยวจะจัดการให้เรียบร้อย
ความจริงเปิดเผย ลุงสัปเหร่อร่วมมือกับขบวนการค้ามนุษย์ รับเผาศพเหยื่อไร้ญาติโดยอ้างว่าเป็นศพบริจาคให้วัด และศพใดที่อาจจะยังตายไม่สนิทหรือรู้มาก ลุงจืดก็จะควักลูกตาเก็บไว้สะสมเอง เจี๊ยบที่ยังไม่เข้าห้องนอน แอบตามลุงจืดมาเพราะเป็นห่วงศพของเพื่อน ก็ได้ยินทุกอย่าง น้ำตาของเจี๊ยบเอ่อคลอเขากำหมัดแน่น เพราะกูแท้ๆกลัวจนวิ่งหนี ไอ้จุกมันเลยต้องมาตายแบบนี้ ระหว่างที่ลุงจืดกำลังจุดเตาเผาศพ เจี๊ยบที่แอบอยู่ข้างหลังก็ถีบลุงเข้าไปในเตาเผาพร้อมกัน ไฟลุกท่วมกลิ่นเนื้อไหม้โชยกระจาย เจี๊ยบยืนมองทั้งน้ำตาพร้อมรอยยิ้มสะใจ แต่แล้วมีมือใครบางคนพาเขาจากด้านหลัง ร่างของเจี๊ยบก็ล้มกลิ้งเข้าไปในกองเพลิง เสียงสุดท้ายก่อนที่เขาจะถูกเผาทั้งเป็น คือเสียงสงบเยือกเย็นของเจ้าอาวาส
รู้มากดีนัก เอ็งก็ไปอยู่ด้วยกันในนั้นซะเถอะ